แน่นทุกตัวเลยรถอะ
ไม่เคยถอดครับนี่เราถอด
บินล็อก คาไฟใช่ไหมปอบด้วย
ใช่ นะ
แบบบินล็อกครับ
วินล็อกอย่างนั้นอะ
นี่ครับถอดแล้วครับบอกไฟฟ้ามีครับแต่ไม่ใช้ครับ ร้านนี้แมนนวลครับ
อืม
บินล็อก
เดี๋ยวจะเปลี่ยน
กล่องหนึ่งเหรอ
กันฝุ่น
ออกไปกล่องใช่ไหม
ครับ ล็อกกล่องนึง
โอ
แล้วน็อต้ล้ออ่ะฝั่งนู้นนะเอาไม่ออกเลยอ่ะ
กันฝุ่นแตก นั่น
ต้องเหยียบเบรกอ่ะใครเหยียบเบรกคนดิ
ตรงไหน เผากลางเหรอไอ้น็อตตรงกลางนั่นแหละ
เนี่ยน็อตตัวเนี้ย
อ๋อ
แข็งโป๊กเลยอ่ะ
เอาไม่ถอดนี้เสร็จก่อนเหรอ
ฮะ
นี่เสร็จแล้ว
ใช่เหลือถอดน็อตเนี่ยเดี๋ยวไปเอาเบอร์30
โอ้นี่ครับ
เบอร์30ด้วย
มีทุกช่างก็มาที่นี่ได้ ถอดได้อย่างเดียวครับ ประกอบต้องไปอีกร้านหนึ่ง
ถอดได้จะออกเปล่า
โอ้นี่ครับแน่น จากกันส่ง
เนี่ย
นี่เราจะเปลี่ยนบูทยางตรงนี้
อ๋อ
มันมีอะไรเพิ่มไหมเนี่ยจ่า
เราไม่ลองใช้นี้ก่อนเหรอบอกไฟฟ้าตัด
โอ้โหน็อตฝั่งนี้32ฝั่งนู้น30ไม่เอากันอีกอะ
ไล่เบาพี่
แล้วมีรอยเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
เปลี่ยนอีกแล้ว
จริง
ไหนลบกินเกี่ยวกับน็อตเลย
ท้ายน็อตไม่เท่ากันเลยอะเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวเราใช้บล็อกไฟฟ้าที่พี่ออกไหม
ไม่ออก ฝั่งนู้นไม่ออกอะ
นี่ครับ ใช้แล้วเหรอ
ใช้เลี้ยวฝั่งนู้นนะแต่ฝั่งนี้ยัง
นี่ครับ
ก็เหมือนกันแล้วมั้ง
น็อตดุมครับนี่ ขยับแล้ว
เดี๋ยวเปิดมีอะไรเพิ่ม
ไปแล้วนะ ไม่ไปครับกระดิกครับ
ตาม
มาไหม
เอาไงครับต้องนมไหม
ต้องเหยียบเบรกคน
ให้พี่หนุ่มเหยียบเบรกนะครับ นี่ครับช่างทำด้วยช่วยกันครับ เบรกไม่อยู่
ง่าย
ต้องติดเครื่องปะ เอาอยู่ โอ้ยนี่มัน
เดี๋ยวนะ
จะหมุนไปตัวเนี้ย ไปวะ
เบรกไม่อยู่อะ
เบรกไม่อยู่ครับ
ไปอ่ะ
เบรกไหล
อืม
ต้องอะไรขัดไหม
ต้องย้ำป่ะ
อืม
พี่เหยียบสุดหรือยังเมื่อกี้
เนี่ยอ่ะจบแล้วเนี่ย
เอาใหม่ดิพี่นะ
มันก็ไหลมันยุบยุบไปอ่ะ
เฮ้ย
สตาร์ทเครื่องช่วยก็ได้พี่ เอาแกว่างนะ
ฮะ
สตาร์ทเครื่องช่วย
ล้อหมุนเลยอะ
เหยียบเบรกเลยพี่
เอาละครับเหยียบแล้วครับตอนนี้ ไม่ได้อีก อ๋อโอเค ต่อแป๊บครับต่อแป๊บ
อ่ะเหยียบเบรกไว้นะ
เหยียบเบรกครับ
พวงมาลัยตึงพวงมาลัยไว้ด้วย
อ่ะ
จับพวงมาลัยไว้ด้วย
โอ้โหไม่เดินเลย ไปแล้วไปแล้วโอ้โหนี่ครับ
โอ้
โอ้โหจะมารอดน้ำมือช่างแซม
นี่มันรถ10 ล้อปะเนี่ย ฮะ
โอ้โหของจริงครับ นี่เราใช้บล็อก
เดี๋ยวอีกข้างนึงพี่
โอ้โหง่ายๆเลยครับ นี่ครับเราจะแค่เปลี่ยนบูทไอ้นะยางกันเผากัน ฝุ่นนี่แหละ ถอดออกขนาดนี้เลยครับ อีกหนึ่งข้างครับ ติดตามชม EP 2ครับ